เช้าลงสิบสิบสอง
สิบสองแล้วครับ
เออ
ครับ
เมื่อวานสิบเอ็ดครึ่ง
ครับ
เมื่อเช้าลงสิบสอง รู้สึกยกกับกันนิดหนึ่ง ลงสิบ เมื่อวานลงสิบเอ็ดครึ่ง วันนี้ลงสิบสอง ประหลาดเราดูในทุกทีเรา ก็หนาวๆเราก็คิดถึงเรื่อง เราอยู่ในป่า พวกหมูป่ามาหากินนะ เราพอได้ใน ในไร่เล็กๆ หมูป่ามาหากิน เที่ยวฟุกฝึกฟุกฝึกเป็นฝูงนะ เป็นฝูงมาเป็นฝูง ห้าตัวหกตัว มันมา แต่เชื่องง่ายอะเชื่องคน ไม่ ไม่ค่อยกลัว พวกหมูป่าละ เราอยู่ในป่า เขามาเที่ยว มันเป็นอะไรเป็นทราบเป็นผ้าเหลืองอะ เราก็เดินกรมเขาก็มาเที่ยวกลางกลางวัน ไม่ไม่กลัวเรานะ มาหากินแล้วหลาเขาเที่ยวหากินฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดข้าว ข้าวร้านเรา ก็เราอยู่คนคนเดียวอยู่ บริเวณชิเกียโยก็ คือ วัดรอบแล้วมันได้สิบ สิบเมตรเหลือ เราอยู่ตรงกลาง ที่มันเกียโยอยู่รอบๆไอ้หมูมาหากิน ปักเสียงฟุดฟาดฟุดฟาดฟุดฟาด ไม่ค่อยกลัวคนนะ คงไม่กลัวกลัวพระ สำหรับคนคงกลัวมาก กับพระ ผีผ้าเหลือง พวกสัตว์นี้ถึงเขาเป็นสัตว์เขาก็เคยบวชเป็นพระมา มาเพราะฉะนั้นผ้าเหลืองไปอยู่ที่ไหนจึง รู้สึกว่า สัตว์เชื่องกับผ้าเหลือง เขาเป็นสัตว์เขาเขาจะเคย เคยเป็นมนุษย์เคยบวชเป็นพระ เพราะศาสนาพุทธนี่ คำว่าพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้า เรียงลำดับมา ศาสนาพุทธนี่เรียงลำดับมาโดยลำดับ เจ้าพวกศาสนาเขาก็เคยบวช เขาเคยบวชเป็นพระมาแต่ก่อน เห็นผ้าเหลืองเขาจึงชินตาเขาตายใจ ผ้าเหลืองไปอยู่ที่ไหนนี่สัตว์เชื่อง คุ้นคนง่ายๆคุ้นพระผ้าเหลือง มากินตามเราอยู่ในป่า เฉพาะหมูเนี่ยสำคัญนะ เก้งไม่ค่อยเชื่องนัก แต่อยู่รอบๆหากไม่เชื่องเหมือนหมูหมูที่เชื่อง จนกระทั่งเห็นตัวเขาละ เราเดินจงกรมเลยนี่ เขาเขาเที่ยวหากินมาอย่างนี้กลางกลางวันนะ เห็นตัวเขาอยู่ เขาก็ไม่ค่อยกลัวเรานะ เก้งมีห่างกันหน่อย หากอาศัยคน กลัวคน แต่หมูไม่ค่อยกลัวนะ หมูหมูนี่เชื่อง่าย เชื่อเชื่อกับผ้าเหลืองกับพระนะ เก้งแล้วมีมีห่างกันหน่อยนึงหากอาศัย หากไม่มาอยู่ใกล้เหมือนหมูหมูอยู่ใกล้นะ ผ้าเหลืองในบัญชินต่อหัวใจสัตว์ เพราะแม้เขาจะเคยเป็นสัตว์เขาก็เคยบวช เขาเคยกับผ้าเหลืองมานาน เพราะมันเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ อย่างเป็นมนุษย์นี่ไปเป็นเปรตเป็นผีก็ได้ถ้าทำชั่วนะ ตกนรกอเวจีได้ ไปสวรรค์ชั้นพรหมได้ นิพพานได้นั่น ใจดวงนี้ละ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนอบรมนะ ถ้าฝึกฝนได้ดีให้ดีแล้วก็ สง่างามขึ้นที่ใจ เราจะเข้าใจว่าอะไรจะสง่างามยิ่งกว่าใจนะ โลกมันมองตั้งแต่วัตถุภายนอก มันมาดูใจที่เศร้าหมองมืดตื้อเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ในใจ เป็นเศรษฐีก็ดูพี สูงต่ำขนาดไหนก็ตามแต่ใจ ห่างเหินจากธรรมแล้วมันร้อนอยู่ด้วยกันนะ ถ้าใจมีธรรมเราอยู่ที่ไหนก็สบายนะ ธรรมที่อยู่ที่ไหนสบายเท่านั้นแหละเข้าสู่หัวใจคนสบายสงบร่มเย็นให้อภัยกันได้ง่ายๆนิดเดียว ธรรมจึงเป็นสิ่งที่โลกตายใจมาตลอด ใจเราก็เหมือนกันเมื่อเวลาฝึก เวลามันดีดมันดีดนี้มัน เหมือนกับสัตว์ไม่รู้จักเจ้าของอะ เวลามันดีดนี่เราว่าฝึกทรมานเขาว่าเชื่องเข้าเชื่องเข้าเชื่องเข้า สงบเย็น ที่นี่ก็มาอาศัยใจเลยล่ะ เย็นอยู่ที่ใจ อะไรเย็นก็สู้ใจเย็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านถึงสอนโลกที่ใจ พุทธศาสนาสอนโลกที่ใจเพราะใจเป็นหลักใหญ่มาก ไฟอะไรกันเนี่ย ไฟนรกก็เผาหัวใจทั้งเป็นก็เผา ทั้งตายก็เผาเมืองคนก็เผาเมืองผีก็เผา ถ้าทำให้เข้าสู่ภายในใจ ไม่เผาเย็นไปหมดอะ ถึงท่านจะมีชั้นต่างๆไว้ มาตั้งกับตั้งกันกี่กับกี่กันนับไปได้ไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลาย โลกนรกสวรรค์พรหมโลกมีมาดั้งเดิม จิตใจเราเข้าสู่ที่นั่นที่นี่ เพราะขึ้นอยู่กับการอบรมไม่อบรม ถ้าไม่มีธรรมเลยก็ลงแต่ทางต่ำเรื่อยเรื่อย ถ้ามีธรรมก็ดีดขึ้นสูงขึ้นสงบสงบร่มเย็นนะ พวกชาวพุทธเราไม่ได้มองดูใจนะเออ มันมองดูแต่โลกแต่นี่อันนั้นดีอันนี้ดีอันนั้นเจริญอันนี้เจริญ เจ้าของเป็นไฟไม่ดู ทำท่านให้ดูที่ดี ให้ที่นี่สงบเย็นแล้วที่ไหนมันเย็นหมดนั่นแหละ อยู่ในต้นไม้ภูเขา ในถ้ำเงื้อมผาสบายหมดอ่ะ อย่างพระกรรมฐานท่านอยู่ในป่า ท่านมีทุกข์ที่ไหนท่านในป่าท่านสงบร่มเย็นด้วยอาจด้วยธรรมนะพวกเราที่มั่วสุมก็อยู่ในตลาดคนนี่มัน ก็คือมั่วสุมอยู่กับตลาดแห่งกองทุกข์นั่นเอง ท่านที่อบรมจิตใจ ท่าน อยู่กับอรรถกับธรรมอยู่เย็นสะดวกสบายแล้ว แต่กิเลสมันตีไว้มันไม่ให้เข้าสู่ธรรม ถ้าจะให้ภาวนาบ้างห้านาทีมันจะตายแล้ว เหมือนจูงหมาใส่ฝนร้องแยกแยกแยก จูงเข้าห้องพระก็ร้องแยกแยกแยก จะเข้ากราบพระ สองสามนาทีก็ไม่ได้เออร้องแยกแยกเลย กิเลสมันมีกำลังมาก มันฉุดลากออก ทางกิเลสคือทางฟืนทางไฟ ทางอรรถธรรมนี่เป็นน้ำร่มเย็นภายในใจนะ ดูหัวใจมันตื่นรู้กระจายหมด ดูที่อื่นไม่รู้ เราจะดูกว้างขวางขนาดไหนไปกี่ทวีปมาก็จะว่าคนนั้นได้เห็นโลกกว้างขวางไม่กว้างขวางเหมือนผู้ดูใจตัวเอง ผู้ดูใจตัวเองที่กว้างขวางมากนะเพราะใจนี่เป็นนักรู้นักเห็น สิ่งต่างๆแม้เปรตแม้ผีนรกเวจีนี่ใจเห็นหมด เมื่อถึงขั้นที่จะเห็นแล้วนะ สวรรค์ชั้นพรหมเห็นหมดทะลุปุโป่งไปหมดใจนั่น ถ้าได้รับการอบรมแล้ว ดังที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพูด ท่านอยู่ในป่าในเขาลึก ลึกๆอย่างนั้นเวลาท่านเล่าต้องเล่าเฉพาะนะท่านไม่เคยพูดให้ใครฟังง่ายๆนะเรื่องอย่างนี้ ต้องเป็นเหมือนว่าพ่อแม่กับลูก ในครัวเรือนเดียวกันพูดให้กันฟัง เราจะได้ฟังอย่างละเอียดเราออก ท่านว่าอยู่ใน ในป่าในเขาท่านไม่ได้ว่างท่านว่ากัน ต้อนรับพวกเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหม พวกเปรตพวกผีมาทุกแบบทุกฉบับ มาขอส่วนบุญส่วนกุศล คำว่าบุญกุศลหรือธรรมนี้จึงไม่มีสัตว์ตัวใดรังเกียจนะเออ เข้ามาทานั้นทานั้น เวลาท่านอยู่ ในป่า อย่างท่านท่านบอกว่า ในอัตถเตเทวปัญหากัง ตอนเที่ยงคืนไปแล้วแก้ปัญหาและเทศนาว่าการสอนเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม พุทธกิจห้าของพระพุทธเจ้า เวลา ท่านท่านพูดให้ฟังอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าเนี่ย พอ เงียบไปเลยนี่ ท่านว่า เที่ยงคืนนั่นน่ะท่านพูดไปเป็นส่วนกลางท่านว่า เวลาอยู่ในป่าในเขาจริงหรือรับประมาณสักสี่ทุ่มมาแล้วพวกเทพนั่น ประมาณสี่ทุ่มเพราะมันเงียบสงัด ไม่มีใครมารบกวน พวกเทพทั้งหลายหลั่งไหลมาฟังเทศท่าน นั่นนะเห็นไหมท่านผู้มีหูดีตาดีผู้ตาบอดมันอวดดีมันไปเจอลบล้างว่าบทเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมเปรตผีไม่มี นี่คือพวกคนตาบอด ผู้ตาดีท่านไม่ปฏิเสธท่านไม่ลบล้างนะท่านยอมรับหมดเลย พวกเปรตพวกผีก็ยอมรับเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมยอมรับหมด รับตามความเป็นจริงที่รู้ที่เห็นภายในจิตใจชัดเจนมากนะ การรู้ภายในใจไม่ต้องหาใครมาเป็นพยาน รู้ภายในใจรู้ชัดเจนมากทีเดียว นี่ท่านเห็นอย่างนั้น อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังว่า ประมาณสักสี่ทุ่มแล้วพวกเทพทั้งหลายมา มาพวกเทพลุกขเทพผู้ลุกขเทวดามี พวกอากาศเทวดามีตลอดเทวดาชั้นสูงเทวดาสวรรค์ชั้นพรหมมา มาฟังเทศท่าน นั่นละเห็นไหมใจ เวลาสว่างออกแล้วต้อนรับได้หมดเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเปรตผีรู้หมดกัน ใจดวงนี้ละพวกเปรตพวกผีเขาก็มีใจพวก เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็มีใจใจต่อใจเข้าถึงกันเข้าถึงกัน เมื่อปรับใจให้ถูกต้องดีแล้วรับกันได้หมด มันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นท่านถึงให้อบรมทางด้านจิตใจ จิตใจนี่เป็นนักรู้รู้อย่างกว้างขวางลึกซึ้งมากไม่มีอะไรเกินใจ ในโลกนี้มีหัวใจเท่านั้น ที่กว้างขวางลึกซึ้งมากนะ ถ้าได้รับการอบรมในทางที่ถูกที่ดีจะรู้กว้างขวางมากมาย แต่ความรู้ภายในจิตใจของท่านผู้มีอาจมีธรรมอย่างนั้นไม่มีอาจมีธรรมรู้ไม่ได้ เนี่ยท่านผู้มีอาจมีธรรมท่านรู้จักประมาณ ไปสถานที่หูหนวกตาบอดท่านบอดไปเสีย สถานที่ตาดีท่านก็แยบออกแยบออกแยบออกสถานที่ตาดีจริงๆด้วยกันแล้วเปิดโลกเลยนั่น เป็นอย่างนั้นนะท่านไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้านะ อะไรพวกเราที่ว่าไม่เห็นแล้วว่าไม่มีไม่มีลบล้างลบล้างด้วยความตาบอดมันผิดกันนะ คนหนึ่งลบล้างคนที่ตาดีไม่ลบล้างยอมรับ ยอมรับตามสิ่งที่มีที่เป็นทั้งหลายยอมรับเท่านั้นแหละ พูดถึงเรื่องเทพบุตรเทวดาอีพวกเหล่านี้พวกหูหนวกตาบอดนี่หัวเราะเยาะเย้ยกันเลยเออ จอมปราชญ์ท่านใดท่านสลดสังเวชนะกับพวกคนตาบอดแล้วอวดดี พวกตาบอดมักอวดดีเสมอ ตาดีแล้วมักไม่ไม่อวดนะไปไหนที่ควรหลีกหลีกวันเว้นเว้นไปพวกตาดีนี่ชนไปเลยชนดะไปเลยนั่น แล้วอวดดีด้วยคนตาดีล่ะโอ้คนตาบอด พวกเรามันใจบอด <coughs> ถ้าพระพุทธเจ้าเปิดเผยอยู่ ตลาดแห่งความรู้ความเห็นมรรคผลนิพพานนรกอเวจีเปิดออกไปจากใจใจออกจากพุทธศาสนาที่ตามพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วปฏิบัติตามนั้นมันก็รู้เห็นตามนั้นนะ ผู้ไม่รู้เห็นเอาตาบอดหูหนวกไปลบล้างสิ โลกมันถึงไม่เว้นจากความทุกข์ไปที่ไหนมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ท่านผู้รู้ผู้ฉลาดท่านไม่ได้ทุกข์นะ โลกทั้งหลายทุกข์ทางด้านจิตใจท่านไม่ทุกข์อ่า มันต่างกันอย่างนั้นนะ พูดให้มันชัดเจนจากนี่จนจะตายแล้วนะตั้งแต่วันกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากหัวใจไม่เคยมีทุกข์ในหัวใจเลยนี่พูดให้มันชัดเจนที่มาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่มาสอนเล่นๆเหรอปฏิบัติแทบเป็นแทบตายจนจะขั้นสลบจะสลบสลายก็มีเราก็เคยพูดให้ฟัง ไม่มีอะไรที่จะฝึกหัดยากยิ่งกว่าดัดสันดานกิเลสกิเลสตัวทรมานจิตใจเอาทำเขาตีกันตีกันตีกัน เวลากิเลสขาดสะบั้นออกไปแล้วแล้วจ้าเลยนี่ อะไรเข้ามาเป็นถูกไม่มี มีแต่เรื่องกิเลสกิเลสคือเป็นจอมสมบูรณ์อยู่กับกิเลสเมื่อกิเลสขาดไปแล้วสมบูรณ์ขาดหมด ไม่มีอะไรภายในใจไม่มีอะไรกวนใจ แสนสุขก็คือท่านผู้รู้ผู้ฉลาดทั้งพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านท่านไม่มีทุกข์นะ ในใจตั้งแต่วันกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วท่านไม่มีทุกข์ มีก็มีแต่ธาตุขันธ์เป็นธรรมดา เจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตลอดมีเป็นสมมุติประเภทที่ยอมรับกันทั่วโลก แต่ใจที่ขาด จากกิเลสทั้งหลายแล้วท่านไม่มีทุกข์นะ ตั้งแต่กิเลสขาดลงไปสลัดบรมสุขขึ้นแทนทันทีเลย ทางพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านนะนิพพานนิพพานคือเที่ยงอยู่ที่หัวใจนั่นแหละ กิเลสนั่นแหละพาให้โยกเยกคลอนแคลนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแปรสภาพตลอดเวลาคือกิเลสคือสมมุติกิเลสเป็นจอมสมมุติพอกิเลสขาดออกไปแล้วไม่มีอะไรเข้าไปติดใจ ใจ เที่ยงแหละที่นี่ นั่นเป็นอย่างนั้นเห็นอยู่กับใจผู้ฝึกฝนทรมาน ผู้ไปฝึกฝนทรมานก็มีแต่หัวเราะเยาะเย้ยกันเออเขาจะไปวัดไปวาโอ้นี่เขาไปวัดไปวาเอาละพวกนี้ไปเขาไปสวรรค์นิพพานไม่มีใครมาแย่งปลาในบึงในบ่อ พวกเราแหละว่ะนั่นเห็นไหมล่ะมันประมาท แล้วมันตายแล้วมันไปมันไปหาปลาในบึงในบ่อที่ไหนนอกจากจะไปหาฟืนหาไฟในจอมนรก จอมนรกเอาไว้ล่ะทุกข์มากไว้ พวกที่พูดอย่างนี้พวก เมานรกอเวจีเข้าสู่ใจ เขาไปวัดไปวาเขาไปสวรรค์นิพพานเนี่ยทีนี้พวกเราสะดวกสบายไม่มีใครมาแย่งปูแย่งปลาในบึงในบ่อเวลาตายแล้วมันไปบึงไหนบ่อไหนเห็นแต่บึงบ่อนรกอเวจีนั่นแหละพวกนี้ล่ะ มันโม้ไปเฉยกิเลสชอบโม้ ทำท่านไม่ชอบโม้นะทำ ท่าน รู้เห็นตามเป็นจริงควรพูดหนักเบาบางน้อยท่านจะพูดไม่ควรพูดเหมือนหูหนวกตาบอดไม่พูด เห็นอยู่ก็อย่างแต่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปไหนนี่เห็นไปหมด เวลาสาวกทั้งหลายรู้เห็นดังพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเห็นเปรตเห็นผีเห็นอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นสิ่งไม่พึงปรารถนาแล้วมาทูล เล่าถวายพระพุทธเจ้าเอ้ยเราดูเราเห็นมาตั้งแต่เราตรัสรู้แล้วดูท่านว่าท่านเห็นไหมแต่ท่านไม่พูดเวลาพูดท่านก็บอกว่าท่านเห็นตั้งแต่นู้นแล้ว เห็นนานเท่าไหร่ตั้งแต่วันตรัสรู้แล้ว ไอ้พวกเราเพิ่งมาเห็นที่โผล่ขึ้นมาไปทูลถวายพระพุทธเจ้าว่าพวกเปรตพวกผีไปอย่างนั้นเรื่องเช่นอย่างพระลักษณะเป็นต้น นี่เก่ง ถ้าดูพวกเปรตพวกผีพระลักษณะเก่งมาก โอ้ยเราเห็นแล้วแต่ข้างโน้นข้างนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นเห็นกาตัวหนึ่ง เช่นว่า ภาวนาไปเห็นเห็นเห็นกาตัวหนึ่ง กาตัวนี้มันไม่ใช่อะไรนะมันจับอยู่บนต้นไม้ ที่เขาหาบของไป เขาจะไป ถวายพระ ของนี้ยังมันไม่ถึงพระก็ตามนะมันเป็นของ ของสงฆ์ของพระไปแล้วนะ กาตัวนั้นจับอยู่ลงมาโฉบอาหารเขาไปกิน เขาจะเอาไปไปวัดนะมาโฉบอาหารเขาไปกิน ตายแล้วมันไปตกนรก ตกนรกเสียดี ขุมนรกทางโน้นปากนรกทางนี้นะ กาตัวนั้นตกนรกปากนรกตกอยู่นู้นหางนรกหางปากหาง หางกาตัวนี้อยู่ทางนี้นี่ ไปถึงโน่นแล้วถึงฝั่งโน้นฝั่งนี้แล้ว ปากมันไปเกาะอยู่นะฝั่งนรกทางโน้น หางเกาะอยู่ฝั่งนรกทางนี้ นี่พระลักษณะท่านไปเห็นโอ้โหอัศจรรย์ เออ กาตัวนี้ทำไมตกนรกแล้วเป็นอย่างนี้นะ ปกติมากกับสัตว์นรกทั้งหลาย เลยไปทูลพระพุทธเจ้า โอ้ยเราเห็นมาตั้งนานแล้วแหละท่านว่างั้น กาตัวนี้มันไป ขโมยโฉบเอากินอาหารของเขาที่เขาจะไปถวายพระ ยังไม่ถึงพระเลยเนี่ยของเป็นของพระของสงฆ์แล้วนั่น มันจึงเป็นบาปเป็นกรรมตายแล้วมันตกนรกเนี่ยมันจึงมาแสดงอย่างนี้แล้ว นี่พระลักษณะท่านเห็นพวกเปรตที่ที่ตกนรกลงไปนะ และปากเกาะอยู่ฝั่งนรกทางโน้น หางอยู่ทางนี้นะนรกกว้างขนาดไหนกาตัวนี้ถึงหมดเลย ความร้อนเผาตลอดเวลา บอกว่านี่เราเราเห็นแล้วท่านว่า สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะมันไปโฉบเอาสิ่งของพระพุทธเจ้าลื้อมาตั้งแต่ต้นเหตุมาโดนเลย พระลักษณะเห็นแต่เปรต กาที่ที่ว่านั่นนะพระพุทธเจ้าเห็นแต่ต้นทั้งต้นเหตุเหตุที่จะเป็นมาตกกาตัวนี้มาตกนรกนี้เพราะไปโฉบกินของ เขาที่เขาจะเอาไป ถวายพระ นั่นแหละของเป็นของพระแล้วนะนั่น เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นบาปหนาอย่างนี้แหละท่านเห็นท่านเห็นอย่างนั้นนะ พระลักษณะมันเล่า ทูลถวายพระพุทธเจ้าโอ้ยเราเห็นมานานแล้วแหละ บอกว่าตั้งแต่ต้นเหตุว่ากาตัวนี้มันจะตกนรกนี่เพราะเหตุอะไรเพราะไปโฉบกินเอาของสงฆ์ เขาถวายเขาจะไปถวายพระแล้วมันเป็นของสงฆ์แล้วนั่นแหละ กาตัวนี้ไปโฉบกินเลยกินของสงฆ์เป็นบาปกรรมมากก็หมายว่างั้น มันมีในหนังสือเนี่ยเราก็ได้อ่านแล้วแต่มันนานเอามาพูดพอประมาณตอนนั้นแหละ บาปบุญใครลบได้เมื่อไหร่ ถ้าลบบาปบุญไม่มีในโลก ก็ธาตุอันนี้ไม่มีแต่ลบไม่ได้มันถึงมีอยู่ไม่มีใครลบได้เพราะเป็นหลักธรรมชาติ เป็นลบได้อย่างไร พิสดารมากนะ เรื่อง บาปและกรรมนี่พิสดารมากเหนือสิ่งใดๆ ใครจะลบล้างขนาดไหนก็มีแต่ลบปากลบปากธรรมชาติลบล้างไม่ได้นะ เวลาวันนี้พูดไปเท่านั้นนะ หูอื้อแล้วพูดไปพูดไปหูอื้อ